สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำซีรีย์น่าดูของแพซูจีก่อนจะไปรับชมวิดีโอเพื่อนๆคนไหนยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ 1. G Family Box หรือในชื่อไทย คังชิน คัมภีร์ลับตระกูลจิ้งจอกโดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของทันยอนอู
그녀에게 물었습 니다.
ลูกสาวเจ้าสำนักศิลปะการต่อสู้และเธอได้รู้จักกับคัง
여울이 네 소원도 해?
네 가
ชินซึ่งทั้งคู่ได้คอยช่วยเหลือกันหลายครั้งจนเธอได้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนแต่เป็นจิ้งจอกเก้าหางโดยบังเอิญ
어서 빨리 구갈서 를 찾아 사람이 되는 거. 그게 내 소원 이거 든.
แถมเขายังตกเป็นเป้าหมายของการตามล่า
아 니요.
เขาจึงถูกส่งมาที่สำนักการต่อสู้ของพ่อเธอ
사람 이 되고 싶 습니다.
และตามหาคัมภีร์ลับที่จะช่วยให้เขากลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง
내가 다시
2. Uncontrollably Fond หรือในชื่อไทยหยุดหัวใจไว้ลุ้นรัก โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของโนอึนโปรดิวเซอร์รายการทีวีที่เมื่อหลายปีก่อนพ่อของเธอถูกรถชนเสียชีวิต แต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายตัวจริงได้ ซึ่งจนวันหนึ่งเธอต้องมาถ่ายรายการตามติดชีวิตซุปเปอร์สตาร์หนุ่มอย่างชินจินยอง ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายของเธอ และเขายังเป็นคนที่กำความลับในคดีของพ่อเธอ 3. Startup โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของซอดัมมี ซึ่งเธอมีความใฝ่ฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ยังขาดเงินทุน เธอจึงเริ่มออกหางานทำระหว่างที่เธอเรียนในมหาลัยไปด้วย เพื่อที่จะหาเงินเพื่อเริ่มธุรกิจของเธอ และเธอก็ได้งานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่เองเธอได้พบกับมันโคซับซึ่งเป็นรักแรกของเธอ 4. While You Were Sleeping หรือในชื่อไทย ลิขิตฝันฉันและเธอ โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของนัมฮงจูหญิงสาวที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เธอสามารถฝันและเห็นเป็นอนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งจนกระทั่งเขาย้ายมาอยู่บ้านตรงข้ามของเธอ ซึ่งเขาก็มีความสามารถแบบเดียวกับเธอ และเขาได้ช่วยเธอจากการถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนขับรถชนคน 5. Vagabond หรือในชื่อไทยเจาะแผนลับเครือข่ายนรก โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของโกแฮรีที่เธอประจำการอยู่ที่สถานทูตโมร็อกโก แต่ที่จริงแล้วเธอเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของเกาหลีใต้ และที่โมร็อกโกนี่เองเธอได้พบกับชาดันกรที่เดินทางมาโมร็อกโกเพราะว่าเครื่องบินที่หลานชายที่เขานั่งมาตก แต่เขาดันไม่รู้ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการก่อการร้ายทำให้เขาถูกตามล่าเพื่อฆ่าปิดปาก และโกแฮรีเป็นคนที่จะช่วยให้เขาเดินทางกลับเกาหลีใต้เพื่อเป็นพยานในชั้นศาล ก็จบไปแล้วครับสำหรับซีรีย์น่าดูของแบซูจีจริงๆมันมีมากกว่า 5 เรื่องครับแต่ผมยกมาแค่นี้ก่อนเพราะบางเรื่องโทไม่ใช่ตัวเด่นนักถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ